ในหนึ่งตำบลซึ่งสมมติเรามีโรงงานแปรรูปที่มีเครื่องจักรจากรัฐบาลมาสนับสนุนใช่ไหมครับก็เหมือนคล้ายๆโอท็อปอะเรามีโรงงานแปรรูปที่สนับสนุนจากรัฐบาลแล้วเรามีชาวบ้านในตำบลเนี่ยไปเป็นสมาชิกแล้วเราก็เอาน้ำยางเข้ามาขาย ในในในกลุ่มใน
ในโรงงานนั้นนะ
ในโรงนี้แล้วก็ผลิตผลิตผลิตภัณฑ์แล้วก็ขายรัฐบาลไทยนี้
ครับ อ่า
ผลิตแล้วก็ขายรัฐบาลไทยมีตลาดแน่นอน ซึ่งเราจะสร้างมูลค่าเพิ่มสร้างกำไรได้คารุยเม็ดเลยซึ่งเอากำไรส่วนแบ่งนั้นแหละเอามาให้กับสมาชิก
อืม
นะครับราคายางก็ขึ้นทีนึงแล้วยังไปได้กำไรแล้ว
ต้อง ต้องต้องสมัครสมาชิกเลยนะต้องสมาชิก
ใช้ต้องต้องเป็นสมาชิก
อ๋อ
ก็คือ ซึ่งระบบเนี้ยเป็นระบบที่สร้างสร้างความมั่นคงให้กับราคายางระยะยาวมากที่สุด
อ๋อ
คือรัฐบาลออกนโยบายเพื่อรับสินค้าผลิตภัณฑ์ยางพาราอยู่แล้วซึ่งมาให้ชุมชนผลิตค่ายเขา พอค่ายเขาก็เพิ่มมูลค่ายางพาราไปในตัวราคายางก็ขยับขึ้นพอสิ้นปีก็ประชาชนได้รับเงินปันผลแล้ว
อ๋อ
นี่เป็นแนวทางในการแก้ปัญหายางแบบยั่งยืนที่สุด ไม่ใช่มาบอกเตือนว่าเดี๋ยวเราประกันราคาหกสิบห้า เจ็ดสิบเราไม่มีพนันแต่เราจะทำเรื่องนี้ให้สำเร็จ อยู่ที่รัฐบาลนี่ครับกล้าที่จะลงทุนไหมกล้าที่จะ
อืม
ทำเพื่อแก้ปัญหาเรื่องราคายางแบบจริงจังครับนี่ฝากไว้ด้วยครับแนวคิดของพรรคก้าวไกลเลยครับไม่ใช่แนวคิดผมนะครับแนวคิดของพรรคเพราะฉะนั้น
อ๋อของของผัก
เราเลือกไปได้เลยผมอีเป็นไม่เป็นท่อซ้อพรรคเราก็จะดำเนินนโยบายนี้เพราะที่สุดแล้วพรรคก้าวไกลจะได้เป็นรัฐบาลตอนนี้โผล่มาดีมากกระแสมาดีมาก
อืม ผักกาเลยนะ
บีกับเผือไทยกับนึ่งซ่องอยู่แล้วพิธามีโอกาสเป็นนายกด้วยครับ ท่านจะได้เห็นว่าบำนาญสามพันของผู้สูงอายุนี่ทำได้จริงท่านจะได้เห็นว่าสบคเป็นโฉนดทำได้จริงท่านจะได้เห็นว่าราคายางดีขึ้นได้จริงนะครับอยากให้เชื่อมั่นกัน
นั่งนั่งนี่เยอะนะ
เราเคยให้โอกาสพรรคเดิมๆนักการเมืองเดิมๆมาตลอดยี่สิบสามสิบปีแล้วเขาพาเรามาได้ตอนนี้ลองเปลี่ยนโอกาสให้ ให้โอกาสพรรคการเมืองไม่ไม่มั่งท่านได้เห็นความเปลี่ยนแปลงขอให้เชื่อเราสักครั้งนี่
มัน
ถ้าเราทำไม่ดีถ้าเราทำไม่ได้เราจะไม่หมายหน้าเติ้นก็ไม่ต้องมาเลือกเราเลย
อืม
แต่ถ้าเราทำได้เติ้นได้ประโยชน์แน่นอน นะครับนี่คือคำสัญญานะครับลองกล้าให้เด็กรุ่นใหม่ได้ทำงานนี่ครับ
อืม ครับ
ครับผมฝากฝากด้วยนะครับ
ได้ครับได้
เบอร์ห้าพรรคก้าวไกลโบ Putthipong ครับ
ครับ